รู้ชะตาละ
ที่หนึ่งจ่าย เอ็นพีลบเหรอเอ็นพีลบปะ
แมตช์ที่ 296 ประเภทคู่มือ Secondary VG สนาม 4 คุณบอมคุณบอลจากทีมดับเบิลบี
ไม่แน่ ก็เข้าแค่สองทีมันไม่หนึ่งไม่หนึ่งก็สอง
เตะเข้าสองทีนะ
พบกับคุณบอยคุณยูจากทีม BK9 ลงทำการแข่งขันในสนามที่
ด้วยได้นะ
4 กรรมการผู้ตัดสินคุณทีมครับ แมตช์ที่ 296 ประเภทคู่มือ Secondary VG
ลงมาจาก บอลอะ อะไร
เอาลูกมาทำไมเอาลูก
ในสนามที่
เขาไม่ให้แต่เขาไม่ของก็เลยออก
4 คุณบอล
เอา
มีอยู่แค่สองลูก
จากดับเบิลบีพบกับคุณบอยคุณยูจาก BK9
เขาจะเอาลูกไปขายต่อหรือ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่
สวย
4 กรรมการผู้ตัดสินคุณทีมครับ
ให้เอาไปใช้เป็นลูกสำรอง
น้ำคือมือไทยมารี่บีจี
อืม
ชื่ออะไรวะ
500 กว่า
ชื่ออะไรวะ
คืออะไรวะ
อันนี้มันเป็นชื่อทีม
ไม่รู้ชื่อทีมอะไรไม่รู้เนี่ยลืม
คู่ใครเดี๋ยวรู้ว่าแต่
รู้จักแป๊บเดียว
โอ้โห โอ้โห ต้องหาทั้งชื่ออ๋อนี่ไงเจอแล้ว ใครวะพีน อวิแนนอวินัน A5 โอ้มี5ทีมเลยเหรอ
ใช่ไงแล้วฉันแข่งสี่
แมตช์ที่ 297 ประเภทคู่มือ
โอ้โห
Secondary VG สนาม
แข่งพร้อมพี่อะไรนี่หว่า
5คุณดิวคุณต่ายจากทีมบ้านทองหยดพบกับคุณชีคุณซีจากนักเก็ตปาวานลงทำการแข่งขันใน
อ๋อ
เชื่อพี่
สนามที่
เร็ว
5 กรรมการผู้ตัดสินคุณไม้ครับ
อยากบัง
แมตช์270 ขอไปครับ แมตช์297 ประเภทคู่มือ Secondary VG ในสนามที่ 5 คุณดีคุณต่ายจากทีมบ้านทองหยดพบกับคุณชีคุณซีจากทีมนักเก็ตปาวานลงทำการแข่งขันในสนามที่ 5 กรรมการผู้ตัดสินคุณไม้
สวยมาก สวย อ้าว
โอ๊ยทำไมไม่ไป overhead วะทำไมแจ็ค เป็นลูกแบบว่า เป็นลูกแบบ มันยังไม่ถึง overhead เลยเอ้ยมันยังแบบไม่เอียงขนาดนั้นเข้าใจปะแต่ก็ไม่ไปอ่ะ เข้าไม้ต่ำ
จริงๆไม่เข้า
เออเราก็ด่าแต่กูว่าเข้าไม้ต่ำใช่ไหมโค้ชเออ
กล้ามเนื้อมันแรง
14มั้ง14เนาะ
สองก็ ขา
แม่อุ้มก่อนแม่อุ้มก่อน
52
โอ้ย
แมตช์ที่ 298 ประเภทคู่มือ Secondary BG สนาม 1 คุณก้อยคุณพรจากทีม The Playground พบกับคุณหม่อนคุณสอนจากทีม PRP ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 1 กรรมการผู้ตัดสินคุณป้อนแก้วครับ แมตช์ 298 ประเภทคู่มือ Secondary BG ในสนามที่ 1 คุณก้อยคุณพรจากทีม The Playground
ไปแล้วเหรอ
พบกับคุณหม่อนคุณสอนจากทีม PRP
หรอ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่
ประมาณแบบโอ๊ย
1 กรรมการผู้ตัดสินคุณป้อนแก้ว
2-3 ทุ่มอ่ะ
แมตช์ที่ 299 ประเภทคู่มือ Secondary BG สนาม 7 คุณคุณคุณบัวจากทีมเซิร์ฟพบกับคุณโอ๊ตคุณมาร์คจากทีมแดนบีทีกล้วยหลายหวี ลงทำการแข่งขันสนาม 7 กรรมการผู้ตัดสินคุณที แมตช์ 299 ประเภทคู่มือ Secondary BG สนาม 7 คุณคุณคุณบัวจากเซิร์ฟพบกับคุณโอ๊ตคุณมาร์คจากทีมแดนบีทีกล้วยหลายหวี
จบแล้ว
ลงทำการแข่งขันสนาม 7 กรรมการผู้ตัดสินคุณที